ทำไมคนจีนในประเทศไทยถึงรวยเร็ว แต่คนไทยเจ้าของประเทศถึงจนอยู่เหมือนเดิม เจ้าสัวพันล้านก่อนตายได้ทิ้งมรดกหลายพันล้านให้กับลูกชาย พร้อมกับทิ้งจดหมายสั่งเสียให้ลูกทำตามความลับของความร่ำรวย 3 ข้อ 1. ไปทำงานอย่าโดนแดด 2. กินอาหารให้อร่อย 3. กลับบ้านดึกๆ เมื่อลูกชายทำตาม 2 ปีต่อมา สมบัติหลายพันล้านก็หายเกลี้ยง เขาจุดธูปต่อว่าเตี่ยของเขา เพราะคำสอนของเตี่ยทำให้เขาหมดตัว เจ้าสัวรีบเข้าฝันลูกชาย แล้วบอกว่าเจ้าเข้าใจผิดแล้ว 1. ไปทำงานอย่าโดนแดด หมายถึงพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ต้องไปก่อนพนักงาน เขาจะได้เอาเราเป็นแบบอย่าง ลูกน้องจะทำตามแบบเรา ไม่ใช่ตามแบบที่เราสั่ง 2. กินอาหารให้อร่อย หมายถึงไม่หิวอย่ากิน เพราะหิวแล้วกินอะไรก็อร่อย ไม่ใช่ให้ไปกินหูฉลาม กินอาหารโรงแรมทุกวัน แบบนี้ก็หมดตัวกันพอดี 3. กลับบ้านดึกๆ หมายถึงรอพนักงานกลับหมดแล้วค่อยปิดร้าน ไม่ใช่ออกไปกินเหล้าไปเที่ยวทุกวัน ทำแบบนี้จะไม่มีแรงไปทำงาน